สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำชาไทย อัญชันนะคะ ชาทูโทนค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาชมกันเลยค่ะ จะใช้ถุงกรองชงนะคะ ล้างถุงกรองก่อนค่ะ เราจะใช้ผงชาไทย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไป 100 ml นะคะ จะแช่ไว้สัก1 นาทีนะคะ ทีนี้ เราจะมาแช่อัญชันเลยค่ะ ใส่น้ำร้อน 50 ml นะคะ เราจะยกขึ้นยกลงสัก 3-4 ครั้งค่ะ เราจะเอาน้ำชา 2 ออนนะคะ ใส่น้ำตาลอีคั่วลงไป 10 กรัมค่ะ ใส่นมสดลงไป 50 ml ค่ะ ใส่แก้ว 16 ออนนะคะ ใส่น้ำแข็งเลยจ้า เราจะใส่อัญชันนะคะ เราจะกรอง อัญชันก่อนนะคะ เผื่อว่ามีเศษ ใบอยู่ ใส่นมสดลงไปนิดนึงนะคะ สีเขาจะได้ มี สีสันขึ้นมานิดนึง จะเทอัญชันลงด้านบนนะคะ เทเบาๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อัญชันชาไทยทูโทนนะคะ เดี๋ยวจะขอชิมก่อนนะคะ ขอชิมไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน อร่อยค่ะ สูตรนี้เราจะใส่แต่นมสดนะคะ ไม่ได้ใส่พวกนมข้น จะหวานน้อย ใส่น้ำตาลอีควาลงไปแค่10 กรัมค่ะ ใครชอบแบบไม่ หวานมากก็ไปทำได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ